What you buy? ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันวันเสาร์ที่ 20 เดือนพฤษภาคมนะครับกับช่วง Podcast โดย Trading Life by เทพพยากรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนแล้วกันนะครับ ว่าข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะทำให้ทองคำเนี่ยได้มีแรงเทขายค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวติดตามข่าวกับน้องจอยก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคกับผมครับ เชิญชมครับ
What you buy? ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับ Trading Life by เทพยากรนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 ค่ะ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดบวกในวันศุกร์ที่ 19 นะคะ เนื่องจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐได้หนุนแรงซื้อทอง ทั้งนี้นะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กนะคะ ที่ส่งมอบเดือนมิถุนายนนะคะ เพิ่มขึ้น 21.80 ดอลลาร์ หรือ 1.1% นะคะ ซึ่งรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเลยค่ะ ราคาทองได้แรงหนุนนะคะ จากการอ่อนค่าของดอลลาร์ ซึ่งจะเพิ่มความน่าดึงดูดของทอง โดยทำให้สัญญาทองนะคะ มีราคาถูกลงนะคะสำหรับผู้ถือครองเงินสกุลอื่นๆ ทั้งนี้ดัชนีดอลลาร์ซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก 6 สกุลในตะกร้าเงินนะคะ ลดลง 0.37% เลย แตะที่ระดับนะคะ 103 นะคะ .1924 ในการซื้อขายที่ตลาดนิวยอร์กในวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ราคาทองคำอะค่ะ ยังดีดตัวขึ้นทางเทคนิคหลังจากร่วงลงมา 3 วันติดต่อกัน แตะระดับต่ำสุดในรอบ 7 สัปดาห์เลย ส่วนนายจอห์นวิลเลียมนะคะ ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะคะ สาขานิวยอร์กเปิดเผยในการประชุมด้านการวิจัยของเฟดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า เศรษฐกิจของสหรัฐอะค่ะอาจจะกลับมาสู่ภาวะที่อัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นช่วงก่อนเกิดโควิด -19 ระบาดในปี 2563 นั่นเองค่ะ บรรดานักลงทุนนะคะ จะรอดูข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์หน้า อาทิเช่น การเปิดเผยรายงานการประชุมเดือนพฤษภาคมของเฟดในวันพุธหน้าที่ 24 พฤษภาคมค่ะ ข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ในวันพฤหัสบดี และข้อมูลเงินเฟ้อในวันศุกร์หน้าค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังการวิเคราะห์ทางเทคนิคกราฟนะคะ โดยคุณโชคดีกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
What you buy? ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับกราฟทองคำในรายสัปดาห์นะครับดูเหมือนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำนะฮะได้ขึ้นไปชนบริเวณแนวต้านที่ทางทีมเทพกรขีดไว้ บริเวณเส้นสีเหลืองนะครับอยู่ที่บริเวณ 2,017 เหรียญต่อทรอยออนซ์เห็นไหมครับแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญจริงๆนะครับไม่สามารถที่จะยืนผ่านไปได้นะครับ และก็ดูเหมือนว่าครับ ทองคำนะฮะได้ลงมาทดสอบนะครับที่บริเวณต่ำสุดเลยนะฮะอยู่ที่บริเวณ 1,950 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะแนวนี้เป็นแนวทดสอบของทองคำในรายสัปดาห์เลยนะครับมองว่าได้มีไส้ยาวๆนะฮะปิดจบตามคาดการณ์ของทีมเทพพยากรณ์เป๊ะอยู่ที่บริเวณ 1,980 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญจริงๆนะฮะแท่งเทียนเนี่ยต้องมาปิดจบอยู่บริเวณนี้เพื่อที่จะสัปดาห์หน้านะครับเป็นการก้ำกึ่งกันระหว่างทองคำเนี่ยจะสามารถขึ้นก็ได้หรือจะสามารถลงก็ได้เหมือนกองทุนเนี่ยจะรับรู้เลยครับว่าแนวนี้เนี่ย เป็นแนวรับ สำคัญของทองคำในรายสัปดาห์เลยนะครับแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของทองคำในรายสัปดาห์เลยนะครับและดูว่าในส่วนของ RSI นะครับ Indicator Stochastic รวมถึง MACD เนี่ยเริ่มจะค่อนข้างจะบ่งบอกว่าถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้านะครับไม่สามารถที่จะปิดแท่งเขียวยืนเหนือบริเวณ 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้ทองคำนะครับก็คิดว่าน่าที่จะอ่อนแรงครับชน 2,000 เหรียญไม่ผ่านทองคำคิดว่าน่าที่จะอ่อนแรงและสามารถที่จะกลับกลายเป็นขาลงได้อย่างชัดเจนครับดูว่าสัปดาห์หน้า 2,000 เหรียญบริเวณเส้นสีแดงนะครับที่ทางทีมเทพพยากรณ์ขีดไว้ให้ไปนะครับดูว่า จะสามารถนะครับ โทษทีครับสีเหลืองนะฮะว่าสามารถผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญนะครับและก็แนวต้านอีกแนวหนึ่งอยู่ที่บริเวณ 2,000 เหรียญนะครับว่าแนวนี้ทองคำจะสามารถผ่านขึ้นไปได้ไหมถ้าขึ้นไปได้ก็จะขึ้นไปยาวๆครับเรามาดูทองคำกันต่อในราย day นะครับดูเหมือนว่าราย day เมื่อวานนี้นะฮะได้ลงมาตามคาดการณ์ของทีมเทพพยากรณ์นะครับซึ่งเราทำแถบสีเทานี้นะฮะส่งในเพจทีซีโกตั้งแต่เมื่อวานวันศุกร์นะครับเห็นไหมฮะทองคำเนี่ยครับก็จะเล่นอยู่ในกรอบสีเทานี้พอดีเป๊ะเลยนะครับอยู่ที่บริเวณ 1,951 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง 1,981 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่ง range นี้เนี่ยเป็น range การพักฐานของทองคำสำหรับอดีตที่ผ่านมานะครับเห็นไหมฮะทองคำเนี่ยน่าจะแกว่งอยู่ใน range นี้ในวันจันทร์วันอังคารสัปดาห์หน้าสักระยะหนึ่งนะครับแต่มองว่าถ้าเกิดทองคำนะครับสามารถที่จะ ผ่านบริเวณเส้นสีเขียวบริเวณนี้ขึ้นไปได้นะครับด้านขวามือเนี่ยครับเห็นไหมฮะก็จะสามารถที่จะกลับกลายเป็นขาขึ้นต่อไปได้นะฮะแต่คิดว่ากว่าจะผ่านแนวต้านบริเวณ 2,000 เหรียญนะฮะประมาณ 1995 ถึง 2,000 เหรียญเนี่ยไปได้น่าจะใช้เวลา take time สัก 2-3 วันนะครับในสัปดาห์หน้าถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะสามารถที่จะผ่านบริเวณ 2,000 เหรียญขึ้นไปได้ทองคำนะครับก็จะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นต่อแต่ว่านะครับขอย้ำถ้าเกิดทองคำนะฮะไม่สามารถผ่านบริเวณ 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะฮะซึ่งเป็นแนว ต้านค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะว่าแท่งเทียนแนวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนามากๆเลยนะครับถ้าเกิดผ่านไม่ผ่านได้เนี่ย ถ้าเกิดผ่านไม่ได้นะฮะทองคำนะครับบอกย้ำอีกทีหนึ่งเลยว่าก็จะต้องลงมาอย่างแน่นอนเลยนะครับ ขอย้ำว่าจะต้องลงมาอย่างแน่นอนเลยนะฮะลุ้นๆกันครับว่าอีกวันจันทร์อังคารพุธ3วันนี้ทองคำจะไซด์เวย์อยู่ในกรอบสีเทานี้หรือเปล่าและจะสามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์ไปได้ไหมครับ ครับและตอนนี้นะฮะเราอยู่กับกราฟทองคำในราย 4 ชั่วโมงนะครับเห็นไหมฮะกราฟทองคำราย 4 ชั่วโมงนั้นทางทีมเทพกรได้ขีดไว้ทั้งหมด 3 เส้นด้วยกันนะครับเส้นเหลืองล่างสุดนะครับเป็นแนวรับสุดท้ายของทองคำนะครับและเส้นแดงเนี่ยตรงกลางเนี่ยก็เป็นแนว ต้านตรงกลางของทองคำนะฮะเห็นไหมฮะเมื่อคืนนี้ทองคำขึ้นไปเหนือเส้นแดงแล้วนะฮะแต่ว่าก็มีแรงเทขาย ขึ้นมานะฮะลงมาทดสอบบริเวณเส้นแดงเส้นกลางด้านกลางนะครับทำให้ทองคำเนี่ย sideway อยู่บริเวณนี้อยู่ที่บริเวณ 1,978 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะมองว่าทองคำนะครับมีแนวต้านถัดไปในวันจันทร์นะครับบริเวณเส้นสีเหลืองครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์อย่างที่ชี้แจงไป เมื่อกี้นะครับว่าบริเวณ 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์เนี่ยเป็นแนวต้านจิตวิทยาแนวต้านสำคัญของทองคำเลยนะครับถ้าเกิดว่า ทองคำนะฮะสามารถผ่านบริเวณ 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์นี้ขึ้นไปได้นะครับทองคำนะฮะ ทั้งราย day รายสัปดาห์นะครับก็จะสวยงามพระรามเก้ามากๆนะฮะมองว่าทองคำเนี่ยก็จะสามารถที่ขึ้นต่อทะลุทะลวงสามารถที่จะทำ new high ได้เลยนะครับขอย้ำว่าต้องปิดยืนเหนือบริเวณ 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะคิดว่าคลิปแบบนี้ดีมีประโยชน์นะครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และบอกต่อกดติดตามให้ด้วยนะครับผมและทีมงานทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะทำคลิปดีๆแบบนี้มาเสนอให้กับทุกท่านฟังในวันเสาร์นะครับยามสบายๆนะครับกับช่วง Podcast นะฮะกับช่วง Trading Life by เทพพยากรณ์นะครับแล้วพบใหม่เสาร์หน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ
What you buy?
ไทยไทยเจริญโกลสมิธ เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.